ลฟี่มาเลย บอกแด่เธอแด่เธอได้ดอกแค่บอกแด่เธอแด่เธอได้ดอกแค่คนที่ใจมาแน่สิแปลออกแน่มานา อาสาใจที่สไลดอกแค่ส่งมา จากสาวนาคนที่อายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ดอกแค่ ที่อายบอกแค่ คนใจดำและคำว่าแค่บ่ได้ความน้อยใจจะอยู่กับคนหักแท้อาดอกมาดอกความสักในดอกแค่ใจให้บ่พันแผลขอให้แค่กันบ้าง ใจให้บ่พันแผลขอให้แค่ กันบ้าง โอ้โห สุดยอดค่ะ สวดสวดค่ะ
แม่
มาห้องดีเป็นตาหึงเขี้ยวแท้
พี่น้องหนาเวทีนี่บอกคือกันกับแพ้วพ้าวอยู่เด้อมื้อนี้
เออ
คือหมองใดคือแพ้ผ้าหมองใดพี่น้องหนาเวที
คือหมองเขี้ยว
โอ๊ย ลุยแม่
ฮะ
ดีใจอยู่ได้พี่น้องมาหลายแต่เสียใจแทนพี่น้องอย่างหนึ่ง
เสียใจหมองใด
เต้นบ่ได้นะตี มันแย่โพดแม่
แม่ลี่
ตีน
อีหยัง
ก็แบบนี้นั่นกูมักอยู่เด้
แห้งก็ว่าได้
เป็นอย่างตัว
ยืนเบียดเบียดกับผู้บ่าวแน่กับเต้นไปกับซ่าไปทั้งหลังน้ำแน่
ลุย
นี่
ลุย นี่ละกูอยากลงไปย้อนแนวนี่ละ
ทำทาว่าพ่อเบิงหมอลำเห็นพี่น้องหลายๆ
เออ
เบียดเอานมไปหาเขาเห็นบ่
เออ
สุดยอดอีหลีพี่น้องชาววัดบางปิงสมุทรสาคร มาให้กำลังใจหลายขอบคุณค่ะทุกกำลังใจที่มอบให้ขนาดเป็นวันธรรมดานี่คือวันธรรมดากันเป็นวันเสาร์อาทิตย์พี่น้องให้สิหลายกว่านี้นะคะขอบคุณรางวัลเอาใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้เด้อผู้ใดมักเบาเด็กหน่อยขอเสียงแน่ คันบ่งามนี่บ่ได้ผัวเด็กหน่อยเด้
เพิ่นสิว่าเพิ่นงามเด้นั่นเนาะ
อีกอย่างหนึ่งงามซื่อๆบ่พอ ต้องหุงเคี่ยวพร้อม ค่ะขอบคุณเลยหลายแฟนบ่ค่ะเอาบ่ว่าหลายเสียงประมือต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
เด็กหนุ่มจากจังหวัดอุดรธานี ผู้ที่เดินตามหาความฝัน ด้วยลำแข้งของตัวเอง จนกลายเป็นเน็ตไอดอลที่ครองใจเป็นแฟน เสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว มือจับไม้ หัวใจเพื่อแฟน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็น FC จากเน็ตไอดอลหนุ่มอุดรเรมรอนลายปี สู่เมืองฟินแลนด์กลับมาตอบแทนแฟนหน้าเวที ด้วยความรักและปราณี จึงมีวันนี้ ไม่ ลืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮิชา ฝากเสียงส่งไปกล่อมหัวใจมิตรรักทั่วแดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเชียร์ไม่นายฝ่าเส้นทางจนดิ้นรนจากเมืองฟ้าไกล ฝากคู่หวานใจแพรวพราวด้วยรักผูกพัน วอนแฟนสงสารอย่าลืมกันเมื่อวันห่างไกล ผมคงสู้ไปด้วยหัวใจที่แนบความหวัง มาถึงจุดนี้ก็เพราะมีแรงใจท่วมทางเพิ่มความอ้างว้างเป็นเสบียงฮักมาชื่นใจ คนโสดคนโสด มือจับไม้หัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็น FC จากเน็ตไอดอลหนุ่มอุดรเรมร้อนหลายปี สู้เมืองฟินแลนด์กลับมาตอบแทนแฟนหน้าเวทีด้วยความรักและปราณีจึงมีวันนี้ ไม่ ลืม ปลื้มใจทุกครั้งเพราะแฟนยังช่วยเชียร์เสมอ ความเศร้าที่เจอเห็นหน้าเธอก็คลายความท้อเส้นทางสดใสเพราะแห่งใจจากแฟนมารอตะกี้พอสอขอให้เป็น ขวัญใจแฟนแฟน สวัสดีพี่น้องชาวสมุทรสาครพี่น้องวัดบางปิงครับผม กราบนมัสการพระคุณเจ้า นะครับผมเมื่อนี้มามวนเอาบุญน้ำกันพี่น้อง ได้เบิ้งหมอลำได้เบิ้ง งานวัดยิ่งใหญ่อลังการ มือจับไม้หัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็น FC จากเน็ตไอดอลหนุ่มอุดรเรมร้อนหลายปี สู้เมืองฟินแลนด์กลับมาตอบแทนแฟนหน้าเวทีด้วยความรักและปราณีจึงมีวันนี้ ไม่ ลืม ปลื้มใจทุกครั้งเพราะแฟนยังช่วยเชียร์เสมอ ความเศร้าที่เจอเห็นหน้าเธอก็คลายความท้อเส้นทางสดใสเพราะแห่งใจจากแฟนมารอจะกี่พอสอ ขอให้เป็น ขวัญใจแฟนแฟน ใจยังปลื้มผมยังบ่ลืมแรงใจตอนรับใจยังปลื้มผมยังบ่ลืมแรงใจตอนรับทักแฟนคลับ FC สวยอยู่กันมาหอดสู่กันจะกี่นานวันผมยังซึ้งใจขอบคุณมาลัยน้ำใจแฟนๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เชียร์ไว้ ให้เชียร์ไว้ ยับเอากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณครับผม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ คนเก่าคนเดิมพี่น้องปีนี้ ได้เมียคนหนึ่งแล้ว ได้ลูกจักคนก่อน ลูกสองปาด FC ตัวย่งตัวนี้ ผู้แรกชื่อว่าอย่างผู้แรกอ่ะ น้องนาริตาผู้ที่สองเด๋ ผู้ที่สามชื่ออย่าง
ก็สิได้ลูกสองตัวบ่สร้างหยังตักสิหน่อยเว้ย
เอา มาน้ำเขาอยู่บ่นี่
ไปล่ำสุมือกับกลุ่มเฮาเนาะ ตีสี่ตีห้าบ่นอน เอออยู่ในวัดได้ว่าบ่กล้าบ่หลาย
สาธุเด้ออยู่ในวัดบ่กล้าบ่เรื่องหำ
นี่ เอาขอบคุณไปเอาเงินน้ำเมียหน่อยสักกันเร็วๆ
เอาเงินบ่
เมียหน่อยเมียหน่อย
โอ้ย
เมียหน่อยยังคือผู้มีแต่ผู้ใหญ่ๆแท้
ขอบคุณครับ เมียหน่อยบ่ เมียหน่อยคือ ขอบคุณครับผม
โซอ่อนอ่อนซ่อนพี่อ่อนซ่อนน้องมื้อนี้พี่น้องชาววัดบางปิงมาให้กำลังใจนอกจากสิมามวนแล้วมื้อนี้พี่น้องคะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
ทำบุญพร้อมนะคะเฮ็ดบุญพร้อม เป็นไดแม่รอบ่
ขอบคุณครับผม
นั่น ได้ผัวรอ เอาข่อยก็งามเนาะข่อยก็จะได้ผัวรอตัว
ขอบพระคุณครับ
เอาขั้นเอาโลดเด้อเจเด้อ
มาหลายๆปานนี้อย่าตดใส่กันเด้อ
ไปเอาขั้นเอา
อย่าตดใส่กันเด้อขอร้องอีหลีเป็นห่วงคนข้างๆให้เด้อ
โอเค เอา
ขอบคุณครับผม
ล่ำหลายๆล่ำสู่พี่น้องภาคอีสานบ้านเฮาขอเสียงแน่
ขอบคุณครับ
ก่อนอนุญาตเป็นล่ำก่อนประยุกต์ฟังตอนพี่น้อง ชาววัดบางปิงพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวสมุทรสาคร พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาให้กำลังใจในมือนี้นะคะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เซลฟี่ขึ้นมาเลยนะครับ
โอ้ ละน้อ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
และยุคเอ๋ย ยุคสมัยใหม่ เซลฟี่ขึ้นมาเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ยุคสมัยใหม่โมเจ้าตีกันใส่ไผ่สิใจขาหมอลำจักเป็นเวรหรือกับอย่างนอกของเจ้าภาพจักมันเพมันจามันเด่นแนวใด ย่ามงานเพิ่นเสียหายหมู่เจ้าใจใส่เหลือบ่
ข่อยได้ยังระบาดนี่ ปาด ขนมลูกข่อยตัวเนี่ย
ละขี้ขาดโอบ่ต้องโอหัวมันละนอ โอ้จวดโจ
ไข่ดาว
เตรียมตัวก่อนบัดนี้
ได้เวลาฟอนเวลายาวเหรอเด้อ
จักหน่อยก็ไม่มีผู้นั่งแล้วบัดที่เนี่ย
ฮ่าฮ่า เออเออ มา
และแม่นว่า แน่นอแม่นว่าแน่นอยกสมัยนอสู่มือนี้มือนี้มาตั้งเก่าพลังส่วนกันฟังละก็บอกคือเก่าผู้หนึ่งมักสิ่งผู้หนึ่งมักยาวมักบ่คือกันมักไผมันละมักคนละอย่างเฮ้ยต่างๆฟังคนละแนวสิเฮ็ดจังได้แล้วจังสิถึกใจเพิ่นลำเตือนเจ้าใส่เสียงแขกยังเตือนเจ้าใส่เสียงแขกอ่อนแอนเพิ่นว่าบ้านนอกบอกมาบอกเด้อบีบเธอโว้ยจะตามใจโตให้ถึงใจกันจ้าสีหน้าดาคนโตคนลำสีหน้าดาคนโตคนลำบ้านคนจางหมอลำนั่งฟังความหมากพอเห็นเพิ่นยากบ่ฟังเพราะเพมีแต่เป็นพระเอกถึงใจจังตอนนี้ละนอยำเก่งยำเมานี่ละนอยำเก่งยำเมาเล่นเล่นเฮาจัดเพลงตามสั่งบ่เก่งใจเพิ่นนั่งฟังลำก็ไม่ได้ตนเพิ่นแน่ที่เพิ่นจากมาเบิ่งพันพอเพิ่งของสิ้นแสดงเพิ่นก็มาออกเสียง
ขอบคุณครับ
วางมวยไอ้คน มา
เออเออชา
ขอร้องขอร้องหลายๆขอร้องขอร้องหล